นี่คือฉลามวาฬที่แวะมาทักทายระหว่างทีมดำน้ำติดตามความสมบูรณ์ของโครงการนำร่องวางปะการังเทียมด้วยขาแท่นปิโตรเลียมนอกชายฝั่งเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการนำร่องวางปะการังเทียมด้วยขาแท่นปิโตรเลียมนอกชายฝั่งเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เริ่มดำเนินโครงการเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันนี้ ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่า โครงการประสบความสำเร็จในเบื้องต้นแล้ว
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการมอนิเตอร์นะครับดูว่าจำนวนประชากรปลาเพิ่มขึ้นไหมนะครับเรามีผลกระทบกับทางด้านสิ่งแวดล้อมผลกระทบกับทางด้านเศรษฐกิจยังไงบ้างนะครับโดย ได้รับ การสนับสนุนและก็ความร่วมมือนะครับจาก ภาควิชาการก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับมาทำการศึกษาในในทางวิชาการเลยนะครับมีการนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการสำรวจ จำนวนประชากรปลานะครับสำรวจผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูในเรื่องของผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ปรากฏว่าโครงการที่ผ่านมาก็มีความสำเร็จมากๆเลยนะครับเราเห็นว่า ขาแท่นปิโตรเลียมที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยเมื่อนำไปจัดวางเป็นปะการังเทียมก็จะทำให้ ปะการังนี้เข้ามาเกาะนะครับมีจำนวนปะการังเพิ่มมากขึ้น มีจำนวนปลาเข้ามาอยู่อาศัยมากขึ้นนะครับรวมถึงมีพันธุ์ปลา ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับปลาที่อาจจะไม่เคยอยู่ในบริเวณเกาะ พะงันเลยก็เริ่มเข้ามานะครับแล้วก็มาใช้ ขาแท่นตรงนี้นะครับกลายเป็นบ้านปลาหลังใหม่ ก็พบว่าโครงการก็มีความความสำเร็จนะครับแล้วก็ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้สรุปโครงการนะครับแล้วก็รายงาน ผลกระทบต่างๆให้กับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับให้ให้ให้ทาง หน่วยงานรัฐเนี่ยได้รับทราบนะครับถึงความสำเร็จของโครงการ
เราต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับเราจะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวจากนานาชาติจากต่างชาติที่เข้ามาเมืองไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายหลักก็คือต้องการมามาชม ความสวยงามของใต้ท้องทะเลไทย ในปัจจุบันมันมีหลายๆส่วนหลายๆพื้นที่หลายๆจุดแต่บางครั้งก็อาจจะ ไม่สามารถรองรับได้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 เพียงพอกับความต้องการของนักท่องเที่ยวการที่เราดำเนินการในลักษณะนี้สร้างปะการังเทียมเสริมสร้างจุดที่มีศักยภาพเพิ่มในในส่วนนี้ก็จะเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับประเทศในเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะฝาก นักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชน ในทุกภาคส่วนว่าการลงไปเที่ยวการลงไปชมใต้ท้องทะเลครับสิ่งที่อยากให้ตระหนักไว้เสมอว่าเราไปเยือนบ้านของสัตว์น้ำนะครับ เราไม่ได้ คิดว่าเราไปทำอะไรได้ทั้งทั้งนั้นดังนั้นสิ่งที่ต้องตระหนักคือต้องระมัดระวังต้องอนุรักษ์ต้องช่วยกันปกป้องคุ้มครองทรัพยากรไว้
ในทางวิทยาศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเรียนแล้วว่า เรากำลังได้สร้าง habitat ใหม่ขึ้นมา ถ้าเราสามารถทำได้ว่าแล้วพวกนี้เข้ามาจากไหน แล้วเขาจะเสถียรกับมันอย่างไง ตัวที่สองเราก็ดูว่ามันจะมีการ introduce หรือการนำนำพามาซึ่ง ตัวตัวสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นอกเหนือจากเดิมเนี่ยอย่างไร แต่จริงๆ เนื่องจากว่าเราอยู่ในระบบทะเลกึ่งปิดนะครับอ่าวไทยเป็นส่วนหนึ่งของทะเลจีนใต้ ฉะนั้นแต่ว่ามันก็มีความหลากหลายในแต่ละส่วนของทะเลอยู่ เราจะดูไอ้ตัวพวกนี้ อันนี้ก็เป็นตัวที่คาดหวังว่าจะดูต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็มีการศึกษาอยู่บ้างในบางระดับแล้วนะครับ เราจะดูในลักษณะของว่ามันเป็น community ของ ดี เอ็น เอ ว่ามันมาอย่างไงนะครับ แต่ตัวอย่างพวก Species Index อะไรทั้งหลายเนี่ยเราเก็บกันอยู่แล้วครับ
ศักดิ์ชัยพดุงโรจน์วิทย์ ครูสอนดำน้ำระดับเทคนิคหรือ Technical Dive ในฐานะผู้นำทีมดำน้ำเพื่อศึกษาความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งปะการังเทียมล่าสุดเล่าว่า จากประสบการณ์การดำน้ำพบว่าที่นี่มีความสมบูรณ์แม้ใช้เวลาเพียงสองปีกว่า
เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดำที่นี่เหมือนกัน ปะการังที่เกิดมีความสมบูรณ์มากนะหลากหลายชนิดแล้วก็ปลาก็หลากหลายชนิดที่ ที่ก่อเกิดตรงนั้นนะเป็นแหล่งสมบูรณ์ที่เป็นเพาะพันธุ์ สัตว์น้ำอย่างอย่างดีเลยครับ
สำหรับแนวทางต่อจากนี้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเตรียมถอดบทเรียนจากโครงการนำร่องที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเตรียมขยายผลการดำเนินงานในพื้นที่อื่นต่อไป